สวัสดีครับ กลับมาพบกับจตุพล Channel นะครับ กับบทสรุปของฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ได้ในรอบ 7 ปี นะครับ ก็เอลโซโลนะครับกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่นะครับกุนซือแอตเลติโกมาดริดนะครับออกการปลื้มสุดๆนะครับหลังจากพาทีมคว้าแชมป์ ลาลิก้าสเปนในซีซั่นนี้ได้สำเร็จนะครับด้วยความยากลำบากนะครับจากที่ ช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างเหมือนจะง่ายนะครับเพราะทำแต้มทิ้งห่างอันดับ 2 อันดับ3เนี่ยตั้ง 10 กว่าแต้มนะครับ ก็นัดล่าสุดนะครับก็เป็นการลุ้นแชมป์ระหว่างแอตเลติโกมาดริดและก็เรอัลมาดริดนะครับอริร่วมเมืองนะครับซึ่ง แอตมาดริดก็มีคะแนนนำอยู่ 2 แต้มนะครับนัดนี้หากแอตมาดริดชนะก็สามารถคว้าแชมป์ได้เลย นะครับ ก็ เทรนเนอร์ซิเมโอเน่นะครับก็หลังจบเกมนะครับก็เขาก็กล่าวว่าหลังจากจบเกมเขามีรู้สึกมีความสุขมากในการคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่แสนยากลำบากนะครับก็เกมนี้นะครับกว่าจะชนะได้ก็ต้องรอให้ กองหน้า ตัวเก่งนะครับลุยส์ ซัวเรสนะครับซัดประตูชัยนะครับ ก็ ในนาทีที่ 67 นะครับทำให้แต้ม ก็ ห่างกับ เรอัลมาดริด 2 แต้มนะครับ ก็ในเกมนี้นะครับก็ ลุยส์ ซัวเรสนะครับหลังจากซัดประตูชัยนะครับก็ หลังจากจบเกมก็ได้วีดีโอคอลหาครอบครัวนะครับพร้อมกับร้องไห้แสดงความดีใจ ในการ คว้าแชมป์กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นแชมป์สมัยที่ 2 ของเอลโซโลนะครับแล้วก็ เป็นการคว้าแชมป์ครั้งที่ 2 ในรอบ 10 ปีในรอบ 7 ปีนะครับตั้งแต่ ซิเมโอเน่คุมทีมแอตมาดริดตั้งแต่ปีคศนะครับ 2011 นะครับก็ แล้วก็คว้าแชมป์ใน ปีแรกในปี ฤดูกาล 2013 ถึง 2014 แล้วก็ล่าสุดนะครับคว้าแชมป์ฤดูกาล 2020/2021 นะครับก็ ส่วนลุยส์ ซัวเรสนะครับก็ได้ กล่าวทั้งน้ำตานะครับและก็ย้อนกลับไปที่บทความนะครับที่ลุยส์ ซัวเรสเคยกล่าวนะครับ ที่ ช่วงโรมันคูมันนะครับมาคุมทีมใหม่ๆนะครับก็ บาร์เซโลนานะครับเคยบอกว่าลุยส์ ซัวเรสแก่เกินไปที่จะเล่นในเกมระดับสูงนะครับซึ่งเป็น คงจะเป็นคำที่ทำให้ลุยส์ ซัวเรสเนี่ยรู้สึก เจ็บปวดนะครับหลังจากที่เขาย้ายมาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็ทำให้บาร์ซ่าเนี่ย รู้สึกเสียใจไม่น้อยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ